สวัสดีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PHOTO FARM นะครับ พบกันอีกครั้ง วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ รอฝนมาพักหนึ่งแล้วครับ ก็ที่บ้านนี่แล้งมากนะครับ แทบจะไม่ตกเลยนะครับ ก็ต้นไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวเหี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวิกฤตของต้นไม้ที่สุดนะครับ ในรอบปีนะครับ ในรอบปีแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอากาศแล้งนะครับ ร้อนนะครับ รดน้ำลงไปเนี่ย น้ำก็ระเหยออกไปหมดเลยนะครับ รากเอาไปใช้งานได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองที่เราลดลงไปนะครับ รดน้ำลงไปเต็มเลยเนี่ย ทำรากเอาไปใช้งานต้นไม้เอาไปใช้งานแค่ประมาณแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับดังนั้นก็ระเหยไปกับอากาศนะครับ ง่ายๆว่ารดเช้าเนี่ยบ่ายเหี่ยวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่หนักที่สุดของต้นไม้นะครับ บางทีช่วงบ่ายนะครับ เคยเคยมายืนดูต้นไม้นะ โอ้โห สงสารต้นไม้มากนะครับ ต้นไม้ยืนตากแดดนะครับ ร้อนนะครับ ร้อนขนาดขนาดเราไปยืนตากแดดแค่สิบนาทีในช่วงบ่ายนี่ยังยังยังจะตายแล้วมันตากผ้าในช่วงโมงเดียวก็แห้งนะครับ ต้นไม้ยืนทั้งวันเลยนะ มันก็เนาะ ก็ดูแล้วก็น่าสงสาร เข้าใจอยู่ว่าต้นไม้ก็อยากได้แสงมาสังเคราะห์แสงนะครับ ใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงให้เจริญเติบโตอะไรเงี้ย แต่ว่าเจอหนักๆเข้าไปอย่างนี้ก็ก็ไม่รอดเหมือนกัน ที่สวนก็ร่อแร่ไปหลายต้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมามาแนะนำว่านะครับ วิธีดูแลต้นไม้โค้งสุดท้ายของหน้าแล้งนะครับ ดูแลยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยครับ สภาพต้นไม้นะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็แทบจะไม่รอดนะครับ เพราะว่ารดน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะโดนแดดเผาน้ำไปหมดนะครับ น้ำก็ระเหยทิ้งไปหมด ต้นไม้ก็ใช้งานได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง นี่ก็ร่อแร่ร่อแร่นะครับ เราต้องประคองให้ให้ผ่านแล้งให้ได้นะครับ เนี่ยครับ สภาพที่ต้นไม้ขาดน้ำอย่างรุนแรงก็จะประมาณนี้นะครับ ใบก็จะเหลืองๆนะครับ ก็มีอาการโทรมอย่างรุนแรง เพราะว่าที่สวนปีนี้ก็มีปัญหาเรื่องเรื่องแหล่งน้ำนะครับ ก็ประคองให้ให้รอดแล้งให้ได้ให้นานที่สุดนะครับ ต้นนี้ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเตรียมต้นไม้ไว้ปลูกซ่อมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เหลือกิ่งตอนจากชำจากปีที่แล้วก็ชำเอาไว้นะครับ ใส่ถุงชำเอาไว้ก็น่าจะได้หลายสิบต้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอฝนมาก็จะจัดการลงปลูกซ่อมไปนะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะตายไปเกือบหมดเลยนะครับ นี่ปลูกไปลงไปแปดสิบต้นนะครับ ก็ตายไปราวๆสักสิบกว่าต้นเกือบยี่สิบต้นได้นะครับ ตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับต้นไม้ก็ขาดน้ำก็จะเป็นยังไงก็ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุดอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับช่วงช่วงเมษาเนี่ยจนวิกฤตที่สุดสูงสุดของของหน้าแล้งแล้วนะครับเราต้องพยายามผ่าน ไปให้ได้นะครับคือมีน้ำนี่ระบบน้ำเท่าไหร่นะครับใส่เข้าไปให้หมดเลย นะครับลดกันตั้งเช้าเย็นอะไรชดลดกันตั้งไม่สามเวลาเลยซ้ำไปนะเพราะเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะครับลดไปแล้วเนี่ยน้ำก็ระเหยไปนะครับที่สวนนี่ก็ลด เช้านะครับบ่ายๆแล้วก็เย็นอีกทีหนึ่งนะครับปิดปิดเย็นให้ให้สร้างความชุ่มชื้นให้ตัวพื้นดินแล้วก็อย่าลืมเอาตัวนะครับ ใบไม้นะครับหรือฟางหรืออะไรก็ได้ที่วัสดุที่อะไรมาคุมไว้ไม่ให้ไม่ให้น้ำมันระเหยทิ้งไปไม่งั้นเราลดน้ำไปเท่าไหร่ก็อย่างที่เรียนไปมันก็ต้นไม้ได้ได้นิดนิดเดียวเองเพราะว่าระเหยทิ้งไปหมดนะครับต้องมีอะไรคุมดินเอาไว้ กันความชื้นไม่ให้ระเหยไปด้วยนะครับไม่งั้นแล้วลดน้ำไปก็อาจจะเสียเปล่านะครับลดไปสิบลิตรเงี้ยน้ำต้นไม้ได้กินไม่ถึงลิตรเลยไม่ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งลิตรด้วยซ้ำไปต่อต้นอะไรเงี้ยนะครับต้องต้องพยายามผ่านให้ได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับพอผ่านหน้าแล้งไปแล้วเสร็จแล้วนะฝนมาเนี่ยรับรองครับดีดต้นไม้ก็จะดีดก็จะพุ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงวิกฤตที่แบบเขาอดน้ำอดอะไรมาเยอะนะครับพอได้น้ำอันนี้ก็จะพุ่งขึ้นเลยเพราะว่าน้ำฝนก็จะมีไนโตรเจนสูงอยู่แล้วนะครับรออีกนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ต้องผ่านไปให้ได้ ครับก็ถ้าผ่านไปแล้วก็ก็ได้ฝนมานี้ก็สบายแล้ว นะครับก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ฝากสั้นๆนะครับจริงๆก็จุดประสงค์คืออยากสวัสดีช่วงสงกรานต์นะครับสำหรับคนที่ติดตามในเพจหนึ่งศูนย์หนึ่ง PHOTO FARM นะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปอีกครั้งนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะนะครับในหนึ่งศูนย์หนึ่ง PHOTO FARM นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็สวัสดีครับ